สวรรค์นะคะ ท่านได้มาเยี่ยมเยียนนะคะคำเหมือนถึงบ้านเลยนะคะ เราได้เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ตอนนั้นลูกๆจะไปแห่งานนะคะอุ้ยกอดคุณแม่แน่นเลยคำหมื่นบอกว่าแม่ๆท่านใดมาบ้านคำหมื่นคำหมื่นจะกอดไว้ในอ้อมอกของคำหมื่นนะคะ ไม่ให้ไปไหนนะคะถามความรู้สึกแม่ๆหน่อยแม่ๆหลายๆท่านบอกว่า มาอยากไม่อยากเห็นคุณแม่แล้วก็แบบว่าอยากมาทานขนมจีนแต่ที่ตั้งใจเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงคะคุณแม่
โอ้ยมาเลยมาเลยแม่แม่แซ่บ
<laughs> จริงหรือเปล่าเนาะ
แซ่บ
กลัวน้องไพเสียใจหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แซ่บ ต้มปลา เออถ้าไม่เชื่อต้องมาลองเอง
เนาะโอ้
เออ
คุณแม่บอกว่าถ้าแม่แม่ท่านใดไม่เชื่อต้องมาลองเองนะคะ
มาลองเองใช่ แต่ว่าคนคนมีมีหลายคนเนาะ ของพอนะ กันอืมอืม เนี่ย สิหาสิหาคนแบบคนก็ไปยาก อืม มัน อาจจะเป็นการไฟล่ะ อันนี้ อันนี้เจ้าเลือกเอาอันนึง อันฝากอันนึง อันแม่สีนวล 你叫佢行去陽光睇市啊！ อันอันนี้อันนี้อันนี้
มีร่มมาฝากด้วยครับผม
มัน มันไม่ทน มันจะทนแล้ว แล้วมันจะถ้ามี ยู วี มันจะมีสามชั้น
อ๋อมีสองสองชั้น
สาม
สามชั้น
สามชั้น
สามชั้นนะคะ
กับตัวนี้ไงนี่ไง
กันยู วี
อ๋อ
ก็คือห่วงสุขภาพนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะก็คือเห็นน้องไพไลฟ์สดเนาะ
นี่ ใช่ นี่ มามายืนมายืนตรงนี้มา
มายืนตรง
ยืนยืนตรงแดดเอา
ตรง
มายืนตรงแดด
โทรศัพท์ไม่ร้อนเลยนี่
นี่ จะมองไม่เห็น
โอ้มองไม่เห็น
จะมองไม่เห็นแสงสว่างเฮ้ยเฮ้ยจะมองไม่เห็นแสงสว่าง
ถ้าลมปกติก็คือเราจะมองเห็น
จะเห็นแดดใช่ไหม แล้วแล้วเวลาเราใส่แดดอย่างนี้ใช่ไหม นี่ จะไม่มีร้อน
จะไม่ร้อนโอ้ก็เป็นดีโทรศัพท์ห้องจะเป็นยังไง
เนี่ยเนี่ยยืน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 กลางแดดได้
สรุปที่แม่ที่น้องไพบอกว่าโทรศัพท์ดับโทรศัพท์ดับมันร้อน
นั่นแหละเห็นเห็นเห็นของน้องไผ่ถือถือร่ม เอ่อ
ถือร่มอยู่แต่ว่าเนี่ยจะ
บางๆไหม บางๆแต่อันนี้มัน นี่เราเนี่ยพอพอนี้รู้สึกแดดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเอาเอาเอาแดดเอา เห็นไหม ลุกขึ้นมา มา ส่งมาลองเบิ่งแม่สีนวลจำซื้อคนบ่ได้
ครับ
แม่สีนวล
ครับ อันนี้ตัวเล็ก
ตัวนี้ตัวเล็ก
但係咧，佢佢呢啲如果你佢嗰個
你呢個都防 U V 係咪？
佢話咯，但係你睇，咦，佢透㗎其實
อ๋อยังมีช่องอยู่
係啊，
ยังมีรู
อ๋อ อันนี้ยังยังมองเห็น
ยังมียังยังมี
เออ
ยังมองเห็นแสงแดด
รูอยู่ แต่อันนี้ไม่มีเลย
อ่า
อันนี้จะบางเนี่ยเนี่ยน้องไทย
ถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
มาจับดู น้องไทยมาจับดู
เนื้อผ้าต่างกัน
อืม
อืม
นี่ อันนี้เราเราจับอย่างนี้
นี่ก็แต่งตัวสวยรอสายรูปครับผม
เล็กแต่กระเบ้าแล้วแล้วพอเราอย่างนี้เนี่ยเรายืนยืน
ครับ แต่งตัวสวยให้คุณแม่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม
กอดกอดก็ได้นะ หลามหลามเลย
เพราะว่า
หลามหลามเนี่ยกอดกอด
หาโอกาสที่จะไม่มีที่จะถ่ายรูปแบบแต่งชุดสวยๆครับผม
ทำมือต้องให้ฟันสั่งไหมเขา
ครับ เดี๋ยวผมสั่งให้
ต้องจัดการใส่ใส่
เดี๋ยวให้คำหมื่นกอดนะครับ
เดี๋ยวใหม่จัดการใส่
อะไรนะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะแม่แม่ที่สองสาวของเรานะคะแม่แม่ได้อิ่มท้องนะคะ มีแม่พระของเรานะคะ มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านเลยนะคะ คุณแม่สวรรค์นะคะแม่แม่ท่านใจดีทั้งกายทั้งใจนะคะแม่แม่แล้วก็หน้าตาสวยเหลามากนะคะมัวแต่กล้วยสนใจกล้วยมากกว่า สนใจกล้วย
กอด
อืม
กอดกอดน้องกอดกอดน้องหน่อยมามามา
กอดเอออาย
ใจอะ
นะลองกอดกอดไม่กล้ากอด
อ๋อไม่ได้ฝึกนาน
<laughs> ไม่ได้ใช้งานนานนะคะกอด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 อะกอดแน่นๆโอ้ยกอดแล้วกอดแล้ว นี่นะคะ ไม่ได้ใช้นานนะคะอะกอดกอดแน่นๆกอดโอ้คำหมื่นขอโทษนะคะคำหมื่นไม่ได้ใช้นานไม่ได้กอดนานก็เลยลืมลืมไปหน่อยนะคะ
我知點解啦，佢覺得佢攬我唔晒，所以選擇唔攬。
而家輪到我啦。
อืมนะคะ คุณแม่สวรรค์นะคะ ท่านได้มาเยี่ยมเยียนนะคะคำเหมือนถึงบ้านเลยนะคะ เราได้เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ตอนนั้นลูกๆจะไปแห่งานนะคะอุ้ยกอดคุณแม่แน่นเลยคำหมื่นบอกว่าแม่แม่ท่านใดมาบ้านคำหมื่นคำหมื่นจะกอดไว้ในอ้อมอกของคำหมื่นนะคะ ไม่ให้ไปไหนนะคะนี่นะคะ
ฮัลโหล เดี๋ยวก่อน
อืม
อ่ะ
อืมนะคะ กอดไว้แน่นๆนะคะแม่แม่ไม่ให้หนีไปไหนนะคะ
มาใหม่มาใหม่
กอดแม่แล้วกอด กอดกอดกอดดีๆกอดนี่กอด
ไอ้งั้นช่วยหลานบอก
นี่ กอดเท้า
นี่นะคะได้ใส่ชุดสวยๆด้วยนะคะเพราะว่าอีกนานจะมีโอกาสได้มาเจอคำหมื่นนะคะ
เอาลองใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นมีกล้วยไงเลยไม่ค่อยกอดอ่ะเห็นไหมต้องสั่งเลยทีนี้
เออไม่ต้องสั่งนะคะรู้ดีนะคะแม่แม่ น่ารักทั้งช้างทั้งคนเลยนะคะแม่แม่ <laughs> เก่งมากนะคะลูกสาวของคุณแม่สวรรค์บอกว่าคำหมื่นเก่งมากนะคะ คำหมื่นบอกว่าไม่ได้ใช้นานก็เลยลืมลืมนะคะ
มาครับผมก็ออกมาเลย
อย่ามาเสียเที่ยวสิ
เออมาถึงแล้วไม่ให้คำหมื่นกอดแสดงว่ามาไม่ถึงคำหมื่นนะคะ
กอดเลยกอด กอดกอดสูงบนกอดดีๆกอดสูงนิ่ง
นี่นะคะ
นิ่งยืนนิ่ง เอานิ่ง
ต้องฝึกบ่อยๆนะลูก
คำหมื่นบอกว่าอยู่บ้านนานไปหน่อยค่ะ ก็เลยลืมๆเขินๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะขอบคุณนะคะแม่ๆที่ท่านแวะมา หาเยี่ยมเยียนนะคะแม่ๆมาถึงท่านดีใจนะคะเราเองก็เป็นควานก็ดีใจสุดๆนะคะที่มีแม่พระนะคะเมตตาเคยดูผ่านหน้าจอวันนี้นะคะท่านก็ได้มาเห็นตัวจริงคำหมื่นนะคะ อืมนะคะ อืม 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 อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วของแท้มาแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าดีใจนะคะท่านก็ได้มาทานข้าวที่บ้านคำหมื่นของเราด้วยนะคะแม่แม่ท่านใดนะคะอยากมานะคะแม่แม่บ้านของเรามีขนมจีนขึ้นชื่ออร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะโอ้เห็นพริกแดงสวัสดีเสียงดังเลยนะคะ <laughs> เห็นพริกแดงๆนะคะเสียงดังเลยนะคะ โอ้ยมีพริกสีเทาๆด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่สวรรค์นะคะท่านได้มาเมตตาเป็นอาหารช้างอาหารควานนะคะแล้วก็ของฝากควานช้างของเราด้วยนะคะ นี่นะคะโอ้ยมีพริกสีเทาแล้วก็มีซองขาวด้วยนะคะแม่แม่นะคะขอบคุณนะคะที่ท่านรักและเมตตามาโดยตลอดนะคะ นี่รู้เก็บให้ควานโต้งด้วยนะคะแม่แม่เอาไว้ไปซื้อกล้วยเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะแม่แม่ <laughs> ลูกสาวคุณแม่บอกว่าเอาไว้ซื้อสับปะรด <laughs> อืมนะคะ คำหมื่นบอกว่าแม่แม่มาถึงบ้าน ขนาดนี้คำหมื่นต้องโชว์ความงามนะคะก็ได้แต่งตัวสวยๆนะคะโชว์ความงามให้กับทุกท่านได้เชยชมแล้วก็คุณแม่สวรรค์ท่านได้มาเยือนถึงที่นะคะบัวตองบอกโอ้ยบัวตองก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะวันนี้บัวตองอาจจะไม่ได้ใส่ชุดนะคะแม่แม่เพราะว่าเรามีควานคนเดียวนะคะถ้าไม่ดูนะคะบัวตองจะถอดชุดนะคะกลัวชุดจะขาดนะคะถ้าไม่มีควานอยู่ด้วยนะคะแม่แม่แต่สำหรับเจ๊อ้วนของเราไม่เป็นไรนะคะโอ้ยเอามาแบ่งกันเลยบัวตองนะคะได้พริกสีเทาพริกสีแดงๆนะคะขอบพระคุณแม่พระของเรานะคะที่รักและเมตตาครอบครัวมาของเรามาโดยตลอดนะคะ อืมอ่าโชว์สวยๆ นะคะ เก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆนะคะแม่แม่อ๋อบัวตองบอกว่าเอาแม่แม่หนูจะโชว์ท่าสวยๆแล้วนะคะอ้าวบัวตองสาวน้อยมีลีลาที่โชว์สวยงามนะคะแม่แม่นี่นะคะแม่ค้านะคะแม่แม่แม่ค้าของเราวันนี้มาโชว์ความน่ารักนะคะนี่แม่แม่มาถึงบ้านนะคะต้องแสดงออกให้แม่แม่ได้เชยชมนะคะนี่นะคะ อืม อ่ะสวยๆ สาวน้อยของเราก็มีท่าโชว์สเต็ปโชว์นะคะแม่แม่ส่วนเจ๊อ้วนของเราก็อาจจะไม่มีอะไรโชว์แต่ ก็ยืนสวยๆก็น่ารักเหมือนที่แม่แม่บอกนะคะแม่แม่ เมาออร์แกนอยู่ไหนนะนะคะมาร้องเพลงให้แม่แม่ฟังด้วยนะคะแม่แม่มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวบัวตองก็จะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ เพลงใจสั่งมาหรือว่าตามใจหนูก็ไม่รู้เด้อแม่แม่ฟังเอาเองนะคะ <laughs> มีสองเพลงนะคะถ้าตามใจหนูนี่ก็คือแล้วแต่หนูจะร้องเพลงอะไรนะคะแม่แม่แล้วแต่หนูจะร้องเพลงอะไรนะคะ อืม นี่นะคะแม่แม่อ่า เออ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังแล้วค่ะนะคะ อืมนะคะ อืม ใจสั่งมาหรือว่าตามใจหนูนะคะ คำมืนหยุดหยุดหยุดคำมืนคำมืนอย่าทำมัวแต่สนใจน้องนะคะไม่มีใครสนใจคำมืนคำมืนหยุดหยุด <laughs> ไม่ไม่มีใครสนใจหนูเลยมีแต่คนสนใจบัวตอง <laughs> ดูนะคะเรียกร้องความสนใจนะคะแม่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 สวรรค์มาก็สนใจบัวตองร้องเพลงให้ฟังอยู่ไม่สนใจคำหมื่นนะคะแม่แม่คำหมื่นก็บอกว่าเดี๋ยวหนูถอดชุดซะเลยนะคะจบแล้วนะคะหนึ่งผลงานเพลงนะคะวันนี้น่าจะใจสั่งมานะคะขนมขนมนะคะมีขนมขนมนะคะ ของโปรดนะคะแม่แม่ขนมไส้สับปะรดนะคะของคุณแม่นงเยานะคะเอาไว้มอบให้กับเวลาน้องเก่งนะคะคือแสดงนะคะแม่แม่ <laughs> นี่คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้วคุณแม่ไม่ได้รักแค่น้องรักคำหมื่นเหมือนกันนะคะนี่นะคะ คำหมื่นบอกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ได้เจอคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ขอเป็นตัวแทนกอด <laughs> ก็
เลยเลยล้ำไป พูดล้ำเต้น
ในหลามเดี๋ยวก็จะได้เสียหลามอีกก่อน
กอดแน่น <laughs> อืม
ชอบ
อืม
ที่ที่แม่ชอบอะไรรู้ไหมแม่ชอบว่า คำหมื่นอยากทำอะไรก็ได้ไง
<laughs> คุณแม่บอกว่าชอบที่สุดก็คือแบบว่า
ว่าเราชอบกอดกอดใช่ไหม
สามารถสัมผัสสามารถใกล้ชิดได้หมดเลยนะคะชอบกอดนะคะแม่แม่บอกว่าติดใจก็คือแบบว่าใครๆก็สามารถเข้าใกล้ได้ใครๆก็สามารถสัมผัสได้นะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นนะคะ
เราเราชอบกอดใช่ไหมเขาอยู่กับ
อืมนะคะวันนี้ก็ได้มาโชว์ความงามชุดออกงานนะคะแม่แม่คุณแม่อาจจะเห็นแต่ผ่านหน้าจอนะคะแต่วันนี้นะคะมาเจอตัวจริงนะคะโอ้ยฉี่ราดดีใจดีใจจนฉี่ราด
ไม่ใช่แม่จะกะทิใช่ไหม
<laughs> ดีใจจนฉี่ราดไปเลยนะคะ คำหมื่นบอกว่าเป็นเสียวๆยังไงไม่รู้นะคะ จับได้หมดเลยนะคะแม่แม่ นี่ชีวิตจริงนะคะแม่แม่ใครมาก็สามารถเข้าใกล้ได้หมดเลยนะคะ
โอ้ยโตแล้วรู้สึกแสง
อืม
แอบมันบ่ขับ
อืมอืมคุณแม่ท่านได้พาลูกสาวมาจากต่างประเทศนะคะมาสัมผัสผิวหนังของคำเหมินว่าช้างเป็นยังไงนะคะ <laughs> ไม่สนนะคะแม่แม่สามารถสัมผัสใกล้ชิดได้หมดนะคะ อืม ควานโต้งบอกชุดวันนี้ไม่ได้ใส่พรมไม่ได้ใส่แหยงแต่ว่าชุดเป็นเขินๆสั้นๆยังไงไม่รู้นะคะแม่แม่
ไม่ได้บอกว่าอ้วนนะไม่ได้บอกว่า
คำหมื่นบอกว่า ชุดไม่ได้สั้นนะคะชุดโหดคำหมื่นบอกว่าไม่ได้อ้วนนะคะแม่แม่ ซัก <laughs> คุณแม่สวรรค์บอกว่าไม่ได้อ้วนนะคะซักบ่อยผ้าก็เลยหดนะคะ <laughs> อืม ใส่ชุดไปแล้วยิ่งกลมนะคะแม่แม่กลมไปหมดเลย อืม อืม
เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมาอีกนะเขาเขามาขายบัตร
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าจะสิโค้งอยู่บ้านบ่ตอน
อ๋อ
จะจะจะแบบว่าจะดูเวลา
อืม อ๋อคุณแม่บอกว่าคงได้เจอกันอีกนะคะแม่แม่ดูเวลาเราก่อนว่าเราจะอยู่บ้านตอนไหนนะคะแล้วคุณแม่จะได้มีธุระมาทางนี้อีกตอนไหนนะคะ
เหมือนเหมือนคำหมื่นอยากให้แม่มาใช่ไหมต้องปวดท้อง ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคำหมื่นอยากให้แม่มาใช่ไหม
<laughs> คำหมื่นบอกว่าอยากให้แม่มานะคะแม่แม่เพราะว่าควานโต้งไม่สบายนะคะแม่แม่ตอนนั้นปวดท้องนะคะคุณแม่ท่านก็เลยได้มาเยี่ยมเยียนถึงที่บ้านเลยนะคะคุณแม่ท่านอยู่ร้อยเอ็ดนะคะแม่แม่บ้านเกิดท่านอยู่ร้อยเอ็ดนะคะท่านอยู่ต่างประเทศมานานนะคะท่านได้มาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะแม่แม่ท่านได้มีโอกาสก็ได้มามาเป็นกำลังใจมาสัมผัสอ้วนมาเจอชีวิตจริงนะคะวันนี้ท่านมาตั้งแต่เช้านะคะน้องไผ่เองก็ได้ทำกับข้าวให้ทานนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาทานข้าวบ้านคำเหมินนะคะท่านบอกว่าจะทานอยากทานขนมจีนนะคะน้องไผ่ก็จัดขนมจีนทอดไก่แล้วก็ ต้มปลานิลนะคะแม่แม่ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะแต่ ลูกสาวของคุณแม่สวรรค์บอกว่าแซบแซบนะคะแม่แม่เออท่านพูดไทยได้ด้วยบอกว่าแซบแซบนะคะกินแล้วก็บอกว่าแซบแซบนะคะ กินได้ทุกอย่างคุณแม่บอกว่าเลี้ยงง่ายมากมาที่เมืองไทยก็อาหารไทยอาหารไทยหมดเลยใช่ไหมคะ <laughs> ทานอาหารไทยได้หมดส้มตำปูปลาร้าก็ทานได้มาอีกรอบน้องไผ่จะจัดส้มตำปูปลาร้านะคะแม่แม่ <laughs>
แต่ถ้ากินอย่างเดียว
อืม
ก้อยเอ่อกินอ่าอ่า ปลาร้าบอง
คุณแม่บอกว่าลูกสาวท่านอยู่ต่างประเทศแต่ก็สามารถทานอาหารไทยได้หมดเลยนะคะแม่แม่ส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยทานได้หมดนะคะ น้องไผ่ก็ทำได้นะคะแม่แม่แต่จะอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะคะแม่แม่ทุกท่านก็ต้องมาชิมก็แล้วกันนะคะแม่แม่จะได้บอกได้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเหมือนคำล่ำลือหรือเปล่านะคะวันนี้เดี๋ยวน้องไผ่จะไปถามคุณแม่เนาะ เดี๋ยว
แยกไปเลยเพื่อนแม่คนไทยคนนึงต้มใส่ปลากระแยงคนนึงใส่เป็นเด็ก
อันนี้นี่ก็
อันนี้ก็ใส่เหมือนกันคุณแม่ทานได้เออไหนถามความรู้สึกแม่แม่หน่อยแม่แม่หลายๆท่านบอกว่า มาอยากไม่อยากเห็นคุณแม่แล้วก็ แบบว่าอยากมาทานขนมจีนแต่ที่ตั้งใจเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงคะคุณแม่
เอ้ยมาเลยมาเลยแม่แม่แซ่บ
<laughs> จริงหรือเปล่าเนาะ
แซ่บ
กลัวน้องไผ่เสียใจหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แซ่บ ต้มปลา เออถ้าไม่เชื่อต้องมาลองเอง
เนาะโอ้
เออ
คุณแม่บอกว่าถ้าแม่แม่ท่านใดไม่เชื่อต้องมาลองเองนะคะ
มาลองเองใช่
<laughs> นี่นะคะคุณแม่สวรรค์แล้วก็ครอบครัวนะคะลูกสาวของท่านได้มาเยี่ยมเยียนบ้านคำเหมินในวันนี้นะคะแม่แม่ดีใจสุดๆเคยดูผ่านหน้าจอวันนี้ก็ครั้งที่สองแล้วนะคะได้พบเจอกัน
เออ
ผมมาแล้วผมก่อนที่แม่โทรมานะแม่รู้ไหมว่าอะไร
หลอดไฟของคุณแม่ตกลงมาก่อนที่แม่จะโทรมา
ใช่อันนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ไฟมันลงมา
ฝาฝาครอบนะคะ นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นควันตรงนู่นอยู่ตรงนู้น
ขาว
สีขาว
ใช่ไหม
ตกลงมาครับผมร้องบนตองแล้วก็พากันร้องอ่ะ
ก็คือ
เขาบอกว่าได้เวลาหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบไม่คุณตกมาปุ๊บคุณแม่ก็โทรมาเลย
ใช่ไหม
ใช่แล้วน้องไผ่ก็บอกว่าเดี๋ยวน้องไผ่จะพูดให้คุณแม่ฟัง <laughs> คุณแม่เชื่อไหมนะคะหลอดไฟไฟเข้าโรงช้างนะคะก็เป็นของคุณแม่สวรรค์นะคะที่ท่านได้เมตตาเป็นแสงสว่างนำทางนะคะทำให้สองสาวของเรามีไฟฟ้านะคะนี่นะคะก่อนที่คุณแม่จะโทรมาบอกควานโต้งว่าคุณแม่จะมาหานะคะฝาครอบหลอดไฟตัวนี้ตกมาแล้วก็ทำให้สองสาวของเราส่งเสียงร้องอย่างดังนะคะแม่แม่ นี่นะคะ
สว่างกว่าคุณแม่มัน
อืมนะคะ
มันแบบว่า
ถ้าเราไม่ใส่เลย
ครับแต่ว่า
อืมอืมอ้วนอย่าเพิ่งถอดคำเมินหยุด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  หยุดหยุด เขามัวแต่พูดคุยกันอยู่ คำเมินคำเมิน
อย่างว่าแหละตัวนางจะเล่นเนาะ
น้องไผ่ก็เลยได้พูดให้คุณแม่ฟังว่าก่อนที่คุณแม่จะโทรมาหาขวัญโต้งนะคะฝาครอบหลอดไฟตรงกลางนะคะแม่แม่สีขาวๆแม่แม่มองเห็นหรือเปล่านะคะฝาครอบตกลงมาปุ๊บสาวสาวของเราก็ส่งเสียงร้องนะคะส่งเสียงร้องอย่างดังปุ๊บได้ยินเสียงโทรศัพท์มานะคะคุณแม่โทรมาว่าจะมาหาคำหมื่นนะคะแม่แม่ก็ได้ยินข่าวดีนะคะ
ไอ้ก่อนปลาชั่วว่าแบบ
อ้วนบอกว่าถ้าใส่ชุดสวยแล้วมีกล้วยกินทั้งวันแบบนี้อ้วนของเราทำได้นะคะแม่แม่ อืมนะคะ ดีใจนะคะแม่ๆที่ทุกคนมาแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะ อืม มองหน้ามาหาน้องไผ่ทำไม บอกแม่ๆหน่อยว่าวันนี้มีความสุขที่สุดเลยค่ะนะคะ กล้วยก็มีแต่หวีใหญ่ๆนะคะแม่ๆกล้วยของคุณแม่สวรรค์ที่ท่านได้ติดรถมาด้วยนะคะ หมดแล้ว <laughs> อืมนะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแม่ๆที่คุณแม่ท่านเตรียมมา อีกครึ่งหนึ่งก็คือป้อนสองสาวของเราไปแล้ว กล้วยลูกใหญ่ลูกสวยมากนะคะแม่ๆนี่นะคะ บ้านเรา หวีไม่ใหญ่ขนาดนี้ลูกไม่โตขนาดนี้นะคะแม่ๆนี่นะคะ เอาไว้ทานวันหลังนะคะแม่ๆเพราะว่าวันนี้สองสาวของเราก็ทานเยอะแล้วนะคะ คำเหมินบอกว่าแม่ๆทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาหาคำเหมินอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะคำเหมินจะใส่ชุดสวยๆให้กับทุกท่านได้เชยชมแล้วก็จะกอดไว้แน่นๆนะคะนี่นะคะ อ่ะหมุนหมุนหมุนให้แม่ๆดูโชว์ความงามนะคะคำหมื่นถนัดนะคะแม่ๆเป็นงานบริการนี้คำหมื่นชอบมากนะคะ อืมนะคะอ่ะหมุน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 นะคะ โชว์ความงามนะคะแม่แม่หมุนซ้ายหมุนขวาให้กับแม่แม่ดู ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะแม่แม่ดูบั้นท้ายอันอวบอันนะคะ มองคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่ามองแค่บั้นท้ายก็รู้นะคะคำเหมินนะคะ นี่นะคะ วันนี้อบอุ่นที่สุดนะคะ น้องไผ่เองก็ไม่ได้ไลฟ์สด แต่ว่าก็ได้ถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ เพราะว่าต้องดูแลคุณแม่พูดคุยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องไผ่เปิดไลฟ์นะคะ ก็อาจจะไม่ได้คุยกับแม่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบ้านเราวันนี้นะคะแม่แม่สาวๆของเรานะคะ ทานจน พุงโตแล้วนะคะแม่แม่ทานกล้วยนะคะ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สวรรค์อีกครั้งนะคะ วันนี้ที่ท่านได้มา หาคำหมื่นบัวตองนะคะทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนะคะ